สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องคนดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะครับนั่นแหละครับเนาะวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนๆหวยลาวพัฒนานะครับเข้าไปในห้าสี่ตรงๆเลยนะครับในเน้นๆในหกคู่นะครับใครโชคดีบ้างนะครับเม้นกันเข้ามาเลยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับนิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับในหวยไทยที่จะมาในวันที่สิบหกนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของหวยไทยแล้วก็หวยลาวส่วนในคลิปนี้ก็ฮานอยเนาะในวันที่สิบหกนะครับเมื่อวานนี้ออกอะไรบ้างนะครับลาวสตาร์ออกหกเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็สองห้าเนาะนะครับ แล้วก็ ส่วนนะครับส่วน พิเศษนะครับออกเก้าห้าสามนะครับแล้วก็ศูนย์หกนั่นนะครับเนาะที่ผมบอกว่าถ้าผมไม่ได้ลงให้นะครับก็คือเอาชุดเดิมมาจับนะครับก็คือออกหกศูนย์ตรงๆเลยนะครับส่วนธรรมดาออกศูนย์ศูนย์เก้านะครับแล้วก็แปดสองส่วน วี ไอ พี ออกแปดแปดห้านะครับแล้วก็ห้าสามเนาะก็มาแค่ฮานอยพิเศษนะครับก็มาดูนะครับแนวทางของวันที่สิบหกเลยนะครับถ้าท่านไหนโชคดีจากหวยไทยแล้วนะครับหวยฮานอยอาจจะไม่ต้องยุ่งเลยก็ได้นะครับเนาะอ่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็ใครโชคดีจากหวยไทยแล้วนะครับฮานอยไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับเนาะหวังว่าจะมาอีกเหมือนเดิมเนาะสำหรับในหวยไทยอ่ะนะครับ เผื่อท่านไหนนะครับอยากลองลุ้นนะครับฮานอยเนาะนะครับ ก็เอาลาวสตาร์ก่อนนะครับลาวสตาร์วันนี้ ก็จะเป็นในเด่นห้านะครับแล้วก็เด่นหก จับคู่ก็จะเป็นห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้านะครับแล้วก็ห้าสี่ ก็เม็ดเดียวห้าหกหกห้าเนาะ ส่วนในเด่นหก ก็จะมีหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้าและเก้าหกสี่นะครับ ลาวสถานีนะครับวิ่งรูดไว้ก่อนเนาะจะได้สบายใจนะครับ เพราะว่าตัวเด่นมันก็ยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็เด่นห้าเด่นหกนี่แหละนะครับเลือกรูดเลือกวิ่งให้ถูกตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสามตัวก็จะมีเก้าห้าหนึ่ง สี่ห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้าสี่ นั่นแหละครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางแรกนี่ครับลาวสตาร์ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ให้ไปในที่ในเด่นเจ็ดแล้วก็เด่นแปด จับคู่ก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและก็เจ็ดเก้า สี่คู่แรกนะครับสำหรับในเด่นเจ็ด ต่อไปในเด่นแปด ก็จะมีแปดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็แปดเก้านะครับ เม็ดเดียวให้ไปเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ ก็ส่วนสามตัว สามตัวก็จะมี สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดเก้านะครับแล้วก็จะเป็น สาม แปดหนึ่ง นั่นแหละครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางนะครับฮานอยพิเศษ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยธรรมดานะครับหรือปกติ วันนี้ก็จะเป็นในเด่นเจ็ดนะครับแล้วก็เด่นหก ส่วนจับคู่นะครับในสี่คู่แรก ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็จะเป็นในเจ็ดหนึ่ง สี่คู่แรกนะครับก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับในชุดนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเด่นหก ก็จะมีหกสี่ หกสาม หกเก้านะครับแล้วก็หกเจ็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแปดคู่นะครับต่อมาเป็น สามตัวอ๋อลืมตัวกันนะครับกันไว้ตัวนี้นะครับเจ็ดเจ็ดเนาะทีมันออกเบิ้ลนะครับเนาะ ช่วงนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฮานอยนี่นะครับออกเลขเดิมๆบนซ้ำไปซ้ำมานะครับเนาะว่ามีเลขที่ออกแล้วเนาะนะครับ ส่วนสามตัวนะครับก็จะเป็นหก เจ็ดสี่ หก เจ็ดสาม แล้วก็หกเจ็ดหนึ่งนะครับ นะโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางฮานอยธรรมดาหรือปกติในวันที่สิบหกนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับในฮานอย วี ไอ พี นอยความหวังเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นในเด่นสองนะครับแล้วก็เด่นหนึ่ง จับคู่ในแปดคู่จะมีตัวไหนบ้างนะครับก็จะเป็นสองเก้า สองศูนย์ สองแปด แล้วก็สองห้า นะ นั่นเลยครับเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในเด่นสอง ส่วนในเด่นหนึ่งจะมีหนึ่งไหนบ้างนะครับก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแปดคู่นะครับที่ให้เน้นไป ส่วนใน กันตัวนี้เนาะเม็ดเดียวเนาะสองหนึ่งหนึ่งสองจับตัวเด่นนั่นเลยครับเนาะ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็จะเป็นหนึ่ง สองเก้า หนึ่งสองศูนย์และก็หนึ่งสองแปดนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางของวันที่สิบหกนี้นะครับยังไงก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกคนทุกท่านใครที่พลาดจากหวยไทยนะครับก็ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดหรอกหวยไทยในวันนี้พูดแล้วนะครับเนาะเนาะก็ขอให้มาอีกเหมือนเดิมเถอะนะครับก็ จะได้นะครับมีเงินเที่ยวปีใหม่นะครับเนาะเผื่อใครกลับต่างจังหวัดนะครับก็จะได้มีค่าน้ำมงน้ำมันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามนะครับทุกๆช่องทางกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยนะครับหรือจะเป็นในหวยไทยยังไงก็ขอให้วันที่สิบหก นี้นะครับสิบหกธันวาคม ปีหกสี่นี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวย นะครับ ปังปังกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะนั่นแหละครับถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีสุขสมหวังนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนานะครับคิดอยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับก็สาธุนะครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับเนาะผมก็เอารางวัลที่สองก็ได้นะครับเนาะรางวัลข้างเคียงก็ยังดีนะครับเนาะหรือนะครับขอรางวัลที่หนึ่งด้วยก็ได้นะครับเนาะอ่านะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับวันที่สิบหกนี้ใครที่โชคดีแล้วนะครับอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับเนาะก็จะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ